เราอยู่กันใน map Weapon Fighting Simulator นะฮะ เป็น map Simulator แนวปลดล็อกดาบที่เราเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว หลักการก็คือดาบที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเปรียบเสมือนสัตว์เลี้ยงคล้ายๆเป็น Simulator นะฮะ เมื่อส่งสัตว์เลี้ยงไปส่งดาบไป เขาก็จะโจมตีนะครับ มี skill ด้วย เราเคยเล่นเมื่อนานมาแล้ว ผมจำได้ว่า map นี้เนี่ยคือระบบค่อนข้างเยอะซับซ้อนมากๆ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าที่เข้ามาเล่นวันนี้แน่นอนฮะ เกมนี้ไม่ตกขบวน Skibidi นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ Skibidi Event 2 นะฮะ แสดงว่าเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่ง Skibidi Event มี Speaker Man มี TV Speaker Man นะฮะเปิดยังไง เปิดตรงนี้ เป็นตู้สัตว์เลี้ยง เอแล้วจะมาในรูปแบบไหน เพราะว่าเป็น map ปลดล็อกดาบ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงแล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้เป้าหมายของเรานะฮะ เราจะเปิดตู้นี้ให้ได้ 3% คือ Titan Speaker Man กับ 1% Titan TV Man ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นดาบ เป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่เปิดยังไง เราใช้อะไรเปิด เราต้องการ 20 สูตร ชุดสูตรเหรอ อ๋อ สูตรคือตรงนี้ Skibidi Event อันนี้ online reward อ๋อ นี่คือสูตร นี่ไง ได้มา 200 400 คืออยู่ให้นานๆนะฮะ เพื่อรับรางวัล แล้วก็เอาชุดมาเปิด มีอยู่ 400 ใช้ทีละ 20 ผม boost ตรงไหนได้บ้าง อันนี้บวก 3 โชค เป็นเวลา 10 นาที โอ้ทำไมมันน้อยจัง กดเพื่อใช้ กดเพื่อใช้ โอเค อ่ะ ทีนี้เปิดมากระเป๋าเต็มอ๋อ กระเป๋า <laughs> กระเป๋าตรงไหน อันไหนคือกระเป๋า กระเป๋าอะไรเต็ม กระเป๋า อันไหนเนี่ยกระเป๋า มันไม่มีปุ่มอันนี้เหรอ เลือกหลาย ๆ ตัว โอ้เสียเวลานะเนี่ย อุตส่าห์ boost อ่ะแค่นี้ก่อน อ่ะ เปิดมา Speaker น่าจะเป็นอาวุธที่อยู่ข้างหลังเรานะฮะ Speaker ขอเป็นบอสสักตัวหนึ่งไททัน ไม่อย่างนั้นผมจะเก็บชุดสูทมาจากไหน <laughs> ทำไมออกคาเมล่าเยอะจัง boost แล้วนะ โอ้ย หมดแล้ว สรุปมันคืออะไรมาดูก่อน เป็นอาวุธใช่ไหม จริงด้วยฮะ อยู่ข้างหลังเราไปช่วยสู้ โอ้ แล้วหาเพิ่มจากไหนได้บ้าง มีขายไหม สูตร ชุดสูท แพ็ค game pass เนี่ยของขายเพียบเลยนะฮะ ของขายอย่างเยอะ แพ็ค แพ็ค อันนี้ออกเคลมได้ ขอบคุณครับ เอ้ย อยากเปิดอะทำยังไงเนี่ย Skibidi Event online reward ต่อ อ่ะ อีก 200 เหมือนจะไม่มีนะฮะ <laughs> ผมต้องรออย่างเดียว โอ้ ผมเพิ่งเห็นอันนี้ เขาบอกว่า ไม่สามารถเพิ่มโชคอันนี้ได้ใช่ไหม เอ๊ะ บวกได้ โอ้ ไม่เห็น <laughs> โอเค นึกว่าต้องรอทั้งวัน เอาละฮะ ได้มาอีก 2,000 เราจะได้ไหมไททัน มาดูซิ กระเป๋าเต็มอีกแล้ว ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ในเกมนี้ อันนี้เพิ่มความจุกระเป๋า ขอบคุณมาก มา ทีละ3ไป ทีวี โอ้ Titan Speaker Man มาแล้ว ได้มาแล้วหนึ่ง ฮะ สีส้มๆคือ shiny หรือเปล่า Titan TV สักตัวสิ ยังไม่มาฮะ กล้องเพียบเลยเอามาติดที่บ้านได้ไหม โอ้โห ตัวเดิมใช่ไหมแต่เหมือนจะเป็น rainbow เอาละฮะ2ตัวครับ2ตัวแล้วเหลือ Titan TV ยังไม่มา โอ้เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับตัวนี้ไหนโอ้โหนี่9ล้าน5ล้าน5ล้าน5ล้านอันนี้เป็น holo exotic เขาไม่ได้เรียก rainbow เขาเรียก exotic eternal โอ้ชื่อเรียกเยอะมาก ตามไม่ทันชื่อเรียกอันนี้ mythical สีแดงคือ mythical แล้วสีเหลืองคือ golden ใช่ไหม legendary อ๋อโอเคอ๋อเป็นระดับความหายากเฉยๆแต่ว่าความเป็น rainbow golden อะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจฮะ ไม่รู้ดูตรงไหน แต่ได้มาครบหมดแล้ว2ตัวโอ้ตัวเล็กนิดเดียวทำไมไม่มาตัวใหญ่แบบนี้อ่ะ เนี่ยตัวใหญ่แบบเนี้ย <laughs> มาตัวเล็กนิดเดียวเอาละฮะมาลองดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน teleport ดู world ล่าสุดที่ผมอยู่คือตรงนี้ ระบบเยอะมากเลยนะแต่ละโซนก็คือมีระบบของเขาอีกนะครับ เนี่ยมีร้านค้ามีการอัปเกรดอะไรในแต่ละโซนที่ต้องมาศึกษา Mega Water Monster โอ้โหทีเดียว เรียบร้อยเคลมมากุญแจกุญแจสู้บอสจำได้ต้องสู้บอส โอ้โหพลังแรงมากนี่ สู้บอสสู้บอส ไม่ต้องรอคนอื่นสู้เลย เจ้ามังกร เฮ้ยอุ้ยโดนอะไร เฮ้ยโอ้โหสู้ยากสู้ยากเอ้าพังแล้วเหรอ <laughs> เห็นเลือดลดนิดเดียวเมื่อกี้ โอเคผ่านแล้ว เปิดมา ครับเหมือนจะได้เป็นอันนี้เป็นยินหยาง45อ๋อต้องเก็บอันนี้ด้วยแต่ละโซน ไม่ใช่สู้บอสอย่างเดียว เนี่ยเก็บ gem เพื่อปลดล็อกนะฮะ ต้องเก็บด้วย โอเค นี่อะไรอีกอะ Defense Crystal from being destroyed อันนี้คือ อะไร <laughs> Defense Mode มาเป็น Tower Defense ใช่ไหมเนี่ย คล้ายๆ Tower Defense แล้วเอาตัวละครวางเหรอ หรือว่าสู้เอง ออกแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> ขอเก็บตรงนี้ก่อน อย่างงง ได้ skill มาใหม่อีกลองเปลี่ยน skill ดู เอาอันนี้มา ใช้เท่าไหร่โซนนี้360ล้าน เราได้15ล้าน boost อันนี้หน่อย boost stone คูณ2 20นาที โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่คือโซนทั้งหมด อัปเดตมาอย่างเยอะ โอ้ยผมตามไม่ทัน ดูโซนฮะแล้วแต่ละโซนคือมี option ของเขาอีกอะว่าแต่ละโซนคือมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเยอะมาก อันนี้คือเหมือนเป็น World 1นะ แล้วก็ Second Layer นะฮะ เหมือนจะเป็น World 2โอ้โห ผมเปิดสัตว์เลี้ยงได้ยัง บัญชี Merchant อ๋อ ใช้เหรียญอันนี้เปิดไม่มีเลยครับ ซื้ออีกแล้วเหรอ <laughs> ใช้เท่าไหร่เปิด ดูก่อนสิ250เหรียญโอเค ถ้า refresh ฟรีครั้งหนึ่ง โอ้ อันนี้เป็น Legendary ฮะ 1,250 ซื้อได้ไหม ขาดอีก110โอเค ได้ได้ได้ มีเป็น ticket ด้วย มีเป็นเหรียญ มีเป็น ticket มีโอ้ เยอะมากเลย <laughs> เลือกไม่ถูก เอาตัวนี้มาตัวหนึ่ง คอร์เนเลียนะฮะ เป็นระดับ อะไรนะ Legendary เราสามารถ summon ได้ อัปเกรดได้ skin lock release summon summon คือการใส่ใช่ไหมอยู่ข้างหลังนี่ไง เป็นสัตว์เลี้ยง เพิ่มอะไร เพิ่มช่วยอะไรนะ มี skill ของเขาด้วย น่าจะช่วยสู้ฮะ มี common skill แล้วก็มี skill ที่เป็น unique damage 355 กดสู้ปุ๊บ ใช่ ไปช่วยสู้ บอสโซนนี้คือโอ้ยก้าวหางสวยอุ้ยสวยมาก เฮ้ยสวยจริงๆอันนี้ คือไม่ใช่เฉพาะโซนนี้ด้วยนะ ทุกอย่างที่เขาดีไซน์มาเนี่ยสวยหมดเลย แต่ปัญหานั่นแหละคือมันดูยากมากอะ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ มันต้องชินอะ่ะ อ่ะ สู้ไป โอเค ไม่ยากไม่ยาก ไปครับ โซนนี้ศัตรูก็ดูดีนะ นี่ แมงป่อง ตัวใหญ่ เริ่มสู้ยากแล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือสามารถรวมการเปิดมาเพื่อเปิดอันหายากได้นะครับ พิตตี้นะฮะ อ่ะแค่นี้ก่อน ได้กุญแจมาด้วย boss key โอ้ได้เขี้ยวมาด้วยฮะ ดาบในโซนนี้ พลังเท่าไหร่ ยังแค่หลักหมื่นเอง โอ้แล้วถ้าเกิดเล่นปกตินี่คือมันน่าจะยากมากๆเลยนะ บอสโซนนี้เป็น golem ก็ไม่ยาก เลือดลดอยู่ ปาก้อนหินมา ไม่ยากครับ นี่เรียบร้อยแต่ว่าภารกิจของเราวันนี้เรียบร้อยแล้ว ปลดล็อก TV Man แล้วก็ Speaker Man ในร่างไททันนะครับโอ้ได้ skill ใหม่ อาจจะเสียดายว่ามาอยู่ข้างหลังเราแล้วตัวเล็กนิดเดียว <laughs> โอเคฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ